สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างโรจน์ ปราจีนนะครับ หรือช่องบ้านนอกซิ่งไทยแลนด์นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเรื่องปั๊มติ๊กนะครับ น้องๆสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์มากมายครับ พี่เออมา พูดคุยเรื่องปั๊มติ๊กหน่อยครับ ว่า ทำไมถึงต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กแล้วปั๊มติ๊ก กี่บาร์นะครับ ถึงจะเหมาะกับเหมาะเขาเรียกว่าเหมาะเหมาะสมแล้วกันนะครับ เหมาะสมกับคุณ และปั๊มติ๊กกี่บาร์นะครับ ใส่ไปแล้วกินไฟแบตเตอรี่ไหม แล้วน้องๆถามเข้ามาอีกว่า ใส่ปั๊มติ๊กแล้ว ไฟช็อตกล่องไหมอะไรเงี้ย ผมจะมาตอบคำถาม รวมๆนะครับคำถามรวมๆเพราะว่ามาตอบทีละคอมเมนต์น่ะในในช่องในช่อง เอ่อ YouTube แบบมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ตอบทีละคอมเมนต์มันมีเป็นร้อยนะครับ ผมก็เลย พยายามจะตอบแต่มันไม่หมดนะครับ ผมก็เลยอัดคลิปวิดีโอมาเพื่อตอบน้องๆแล้วกันนะครับ ทีละคำถามเลยนะครับ ก็หัวหลักข้อข้อเป็นข้อข้อแล้วกันนะครับ ที่ ส่วนใหญ่น้องก็ถามมามากมายครับผมจะยกมาทั้งหมดนะครับ มาตอบรวมเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยครับ มาพูดคุยเรื่องปั๊มติ๊กนะครับหนึ่งครับทำไมถึงต้อง เปลี่ยนปั๊มติ๊กนะครับ หนึ่งเลยครับ รถนะครับรถ ตระกูลพวก Honda หรือ ร้อยสิบ ไมล์ Dream Super Cub หรือเวฟร้อยยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ครับ คือใช้ปั๊มติ๊กทุกคนรู้แล้วใช้ปั๊มติ๊กอะครับ แต่ว่าปั๊มติ๊กอะใช้ไปนานนะมันเกิดล้านะครับ หรือมอเตอร์มันล้านะครับ มันก็จะเสื่อมไปนะครับ แรงดันมันก็จะตก แรงดันคืออะไรแรงดันคือแรงดันปั๊มติ๊กในตัวนี้ครับ มันตกนะครับ คือปกติมาตรฐานของปั๊มติ๊กอะนะครับ มันอยู่ที่ ค่าเฉลี่ยนะครับ ถ้ามันเกิน สามจุดสอง บาร์ขึ้นไปนี่ นะครับ สามจุดสอง บาร์นี่ นับไปครับ สามจุดสอง ครับ ขีดตัวนี้ครับเห็นไหมครับเห็นลูกศรไหมครับตัวแดงๆที่มีเป็นเป็นรูปอ่าลูกศรเนี่ยมันอาจจะไม่ชัดครับมันย้อนแสงนะครับ นี่ครับ สามจุดสอง บาร์ไม่ต่ำกว่าเนี่ย แปลว่าปั๊มติ๊กใช้ได้นะครับ ปั๊มติ๊กใช้ได้ เกินไปใช้ได้ครับแต่ห้ามต่ำกว่านี้ต่ำต่ำกว่านี้เป็นยังไงครับรถอาการรถคุณจะขี่วอดนะครับแรงดันปั๊มไม่พอนะครับรถสตาร์ทติดยากรถสตาร์ทไม่ติดเลยเป็นบางคันนะครับ มันเลยจึงต้องเปลี่ยนนะเพราะปั๊มติ๊กมันล้านะครับมัน ค่าเฉลี่ยมัน แรงดันไม่พอรถมันไม่ติดแล้วก็ทำให้รถท้ายคุณไม่เดินนะครับสาเหตุนี้นะครับ แล้วถ้าไม่มีปั๊มติ๊กล่ะนะครับ แล้วถ้าไม่มีตัววัดแรงดันนะครับ ถ้าไม่มีตัววัดแรงดันนะครับ มันมันดูได้หลายสาเหตุนะครับสมมุติว่าถ้าไม่มีปั๊ม ตัววัดแรงดันตัวนี้นะครับถ้าไม่มีตัวนี้นะครับถ้าไม่มี นะครับแล้วจะดูยังไงล่ะ หนึ่งเลยครับ ลองถอดแบตเตอรี่ออกก่อนครับ แล้วสตาร์ทดูนะครับ แล้วลองไปขี่ดูอาการเราจะออกแล้วครับ รถท้ายคุณจะไม่เดิน คุณไม่มีแรงดันแบตเตอรี่ไปเลี้ยงนะครับ รถคุณจะปั๊มติ๊กมันจะไม่ฉีดน้ำมันเข้าไปใน หัวฉีดนะครับ หรือว่า เรือนปั๊มติ๊กมันก็จะ ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ คือปั๊มติ๊กมันล้าแล้วครับ แล้วไม่ แล้วไม่ไม่มีไฟแบตไปเลี้ยงอีก มันเลยทำงานหนักขึ้นไปเรื่อยทีนี้ รถคนเลยก็ไม่วิ่งนะครับ ในสาเหตุหนึ่งที่จะดูได้ สองคือรถคุณสตาร์ทไม่ติดเลยครับ นั่นแหละ นั่นจะ คุณฟังเสียงปั๊มติ๊กดู เปิดสวิตช์กุญแจดู ถ้าปั๊มติ๊กคุณไม่เสียงดังตีด มันจะดังครับ ลองสังเกตดูครับ คุณลองเสียบสวิตช์กุญแจ แล้วก็เปิดสวิตช์ดูครับ ใต้เบาะครับ ใต้ถังครับ ตรงถังเลย ฟังเสียงเลยมันดังตีด เสียงมันจะใสๆครับ ตีด แต่ถ้ามันเสื่อมแล้วนะครับ มันเสื่อม หรือว่ามัน มันล้า มันจะดังอีด เสียงประมาณนี้เสียงมันจะเปลี่ยนนะครับ เสียงมันจะแบบอีด ถ้าใช้ได้มันจะอีด ประมาณนี้ครับ อันนี้คือจริงๆนะครับ ลองไปฟังดู ถ้าเสียงมันอีดเนี่ย ลอง ตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กไปวัดดูครับ คือไม่เกิน สามจุดสอง บาร์แน่นอนครับ ไม่เกิน สามจุดสอง บาร์แน่นอน นะครับ ไปลองฟังเสียงได้ ไปลองไปลองก็ได้ครับ เอ่อ แล้ว สามจุดสอง บาร์มันมาจากไหนครับ มันเป็นค่ามาตรฐานของโรงงานครับ โรงงาน Honda เขาเขาเขาวัดมาครับ เป็นค่ามาตรฐานของโรงงานครับ ผมมีหนังสืออยู่ แต่ว่ามันจะเป็นการ ยุ่งยากว่าเอาหนังสือมาเปรียบเทียบมาอะไรครับ แต่ว่าเอา สามจุดสอง บาร์เป็นหลักแล้วกันนะครับ ไม่ไม่ต่ำกว่านี้แปลว่าใช้ได้นะครับ แล้วถ้ามีน้องคำอีกถ้าปั๊มติ๊กใช้ได้อะพี่ แล้วอยากเปลี่ยนครับ ถามว่าอยากเปลี่ยนนะเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้อยู่ ในกรณีคนที่อยากเปลี่ยนนะครับ สมมุติว่าผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ น้องทำลูกห้าสามนะครับทำลูกห้าสาม ทำออกหัวนูนหน่อยแล้วกันนะครับ ไล่ เก้า เก้าห้าแล้วกัน เก้าห้านะครับ ใส่หัวฉีด หกรูเจ อ่ะ เติม เก้าห้า นะครับ ไปลองขี่เทส แม่งรู้สึกรถมันยังขาด น้ำมันมันยังขาดอยู่ แต่เติม เก้าห้า นะครับ ห้าสามเนี่ยเติม เก้าห้า แล้ว แต่รถรู้สึกว่า มันยัง เขาเรียกว่ามันยังต้องการน้ำมันอยู่ครับ หรือว่ามันมันแห้งไป มันแห้งๆออกแห้งๆไปครับ ท้ายมันแห้งๆ มันด้านๆไปแล้วกันนะครับ ด้านๆ คราวนี้จะ ต้องเติม อยากจะใส่หัวฉีด หกรูจีลองใส่แล้วปุ๊บ โห ออกหนาเลยทีนี้ ออกหนาเลยครับ พอไปใส่หกรูเจปุ๊บ ไอ้หกรูจีปุ๊บ มันออกหนานะครับ พอใส่หกรูจีปุ๊บหนา ใส่ หกรูเจ บางหน่อยตอนท้ายนะครับ เนี่ยทำไงนี่ ใส่ G ก็แล้ว ใส่ J ก็แล้วนะครับ ใส่ J ออกบาง ใส่ G ออกหนา ทำไงนี่ สมมติคุณจะใส่ J นะครับใส่ J เติมเก้าห้าบางใส่ G ออกหนาคุณก็ปั๊มติ๊กไปเติมครับสมมุติจะใส่ หก เจ มาปุ๊บ มันขาดหน่อยรู้สึกว่าขาดหน่อยนึงอะ ใส่ปั๊มติ๊ก ห้าจุดห้า บาร์ไปครับหรือเจ็ดบาร์เข้าไปครับ น้ำมันคุณจะลองไปเติมลองไปขี่ดูถ้ารู้สึกว่ามันไปได้ต่อนะครับ มันมันมันไปเติมให้น้ำมันนะมันฉีดเยอะขึ้นนะครับปั๊มติ๊กแรงดันเยอะขึ้นนะครับ มันก็จ่ายน้ำมันเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับคือผมบอกคร่าวๆไว้ก่อนให้น้องเข้าใจใส่ หก เจ เติมเก้าห้าไปแล้วห้าสาม ท้ายออกรู้สึกว่าบางนะครับพอไปใส่ G หนานะครับ นั่นแหละครับคือคุณต้องใส่ ปั๊มติ๊กนะครับไปช่วยหกรู J นะครับเพื่อให้ น้ำมันมันเติมในรอบท้ายๆให้เยอะขึ้นนะครับนั่นแหละครับคือ เอ่อที่ผมอยากจะบอกนะครับไปลองทำดูนะครับอันนี้คือน้องที่สอบถามมาใน ในในคำถามนะครับอันนี้ก็ผมตอบได้นะครับทำไมต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กถ้าปั๊มติ๊กดีอยู่แล้วนะครับ ก็ แล้ว ปั๊ม อันไหนนะครับที่จะเหมาะสมกับรถนะครับ อืมผมว่ามันอยู่ที่การใช้งานนะครับ อยู่ที่การใช้งานนะครับสมมติว่าคุณทำรถ ห้าสามแล้วกันนะครับ ถามว่าเก้าบาร์ได้ไหมเก้าบาร์ได้ครับได้อยู่นะครับเก้าบาร์ได้เจ็ดบาร์ได้ ห้าจุดห้า บาร์ได้ครับใส่ได้แล้วแต่เราถ้าอยากจบจบก็เก้าบาร์นะครับอ่าเก้าบาร์จบนะครับ ถ้าอยากเงินงบน้อยมันก็แพงกันไม่กี่ร้อยครับสามารถ ซื้อได้ก็อยากให้จบก็เก้าบาร์จบนะครับ แล้วมีน้องอีกคำถามนึงครับ แล้วมันกินแบตมากไหมพี่ไอ้พวกเจ็ดบาร์เก้าบาร์นะครับ ถามว่ามันกินแบตเตอรี่ไหมครับ มันกินแบตเตอรี่มันกินไม่มากครับมันกินนิดเดียวครับมันอยู่ที่การใช้งานผมว่าถ้าขี่ทุกวันอ่ะ ที่ผมใช้มาเก้าบาร์มันก็ไม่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 เปลืองแบตนะผมวัดแบตเตอรี่ผมวัดแอมป์แล้วลองตอนเร่งตอนอะไรมันก็ไม่เยอะนะครับมันก็ ค่าเฉลี่ยก็โอเคนะครับก็ไม่ถึงว่าเยอะมาก ผมว่าไม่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 มีผลนะครับสำหรับการกินแบตนะครับพวกเก้าบาร์พวกเจ็ดบาร์นะครับ แล้วมีน้องถามเขามีครับคำถามนะครับอ่าใส่ไปแล้วพี่ ไฟมันจะช็อตไหม กล่องมันจะพังไหมครับถ้ามันกินไฟเยอะโอ้ เป็นไปไม่ได้ครับที่แบบ กิน ไฟแล้วนะครับปั๊มติ๊กกินไฟแล้วกล่องจะพังมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ก็ ผมตอบรวมๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ มีอุปกรณ์นะครับเด็กช่างทุกคนก็ต้องมีครับปั๊มตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ ลองฟังเสียงนี้ที่บอกครับอีดอีดดังอีดเสียงแบบใสๆนะครับถ้าแบบล้าหน่อยก็ อีดประมาณนี้ครับอันนี้คือเสียงแบบต้องใช้ความชำนาญแล้วกันนะครับ อันนี้คือผมทำมาหลายปีเรื่องเรื่องหัวฉีดนี่ผมฟังเสียงปั๊มติ๊กมันมันเสียงมันล้าครับมันรู้เลยครับว่ามันมันมันเริ่มจะไปแล้วถ้า ยังใช้ได้ยังอีดเลยครับเสียงนะครับ ก็สำหรับ ใครที่ชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับ ช่องโรจน์บ้านนอกซิ่งไทยแลนด์นะครับวันนี้ก็อาจจะ ย้อนแสงนิดนึงนะครับภาพอาจจะเบลอๆไปนะครับหรือเสียงอาจจะไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีผมลองลองไมค์ใหม่ครับ ก็อาจจะมีเสียง อาจจะไม่ค่อยชัดนะทุ้มๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะพูดวกไปวนมานะครับคือ ผมเน้นปฏิบัตินะครับพอดีพูดไม่ค่อยชัดครับเขินกล้องด้วยนะครับก็เลย อาจจะติดขัดพูด วนไปวนมานะครับแต่ใครที่ไม่เข้าใจคลิปนี้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับผมก็จะทยอยตอบให้แต่อันนี้มาตอบรวมๆแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆที่คำถาม คอมเมนต์เข้ามาถามเรื่องปั๊มติ๊กแล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับแล้วก็อีกถ้าไม่อยากพลาดข่าวใหม่เกี่ยวกับรถนะครับหรือว่าการทำรถนะครับไปติดตามช่อง เพจของผมนะครับช่างโรจน์ เค บี นะครับหรือ Facebook นะครับช่างโรจน์ปราจีนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ